วันนี้ เป็นวันสงกรานต์ หนุ่มสาวชาวบ้าน บานจิตใจจริงเอ่ยตอนเช้าทำบุญ ทำบุญตักบาตรทำบุญร่วมชาติตักบาตรรวมทำกันเลยเข้าวัดแต่งตัวแต่งตัวสวยสา ส่งน้ำพระ วันสงกรานต์กันเลย ตอนบ่ายเราเริ่มกีฬา เล่นมอนตอนมา เล่นอาบากันเลย ทำบุญทำทานสนุกสนานกันแล้วขอเชิญน้องแก้ว รำวงกันเลย
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านที่คลานคลึกครื้นเริ่มสงกรานต์กันละพอฝันชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ้ยมาเกือแม้ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เอาเชิญน้องขึ้นวิมานพักฟ้าสงกรานต์กันจะพี่ปะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานพักฟ้าสงกรานต์กันจะพี่ปะไร
ฟังพี่ที่ชวนที่ชาติควันได้มันเปิดสะเทินทอถอยชีวิตชีวาน้องน้าน้อยน้อยกลับแล้วจะปล่อยลอยกวางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองครั้นจะร้องลำเต้นประสาเราเล่นสง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการ Seed Channel นะครับประจำวันอังคารที่ 11 เมษายน 2566 นะครับกับธีมวันนี้นะครับทุกคนก็เห็นผมสองท่านใส่นะครับก็จะรู้แล้วครับว่าเราจะเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์อย่างเป็นทางการในวันที่ 13 เมษายนนี้นะครับเอาละครับวันนี้นะครับประเด็นที่เราจะพูดถึงกันนะครับก็ไม่พ้นเกี่ยวกับเรื่องเทศกาลสงกรานต์แน่นอนนะครับ
อืม
กับประเด็นเที่ยวสงกรานต์ปลอดภัยพกยาไทยคลายร้อนนะครับวันนี้นะครับวิทยากรที่อยู่ข้างๆผมก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับก็มาในแนวสงกรานต์เช่นกันนะครับกับแพทย์แผนไทยประยุกต์กนกวรรณหัวไผ่หรือคุณหมอปอครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นไงครับสงกรานต์นี้มีจะไปเที่ยวที่ไหนหรือเปล่าครับ
แน่นอนค่ะสงกรานต์นี้หยุดยาวทีค่ะพี่เอ็กซ์เดี๋ยวต้องออกต่างจังหวัดแน่นอนค่ะ
<laughs> กลับบ้านใช่ไหมครับอ่างทองเนาะโอ้ตอนนี้เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันนะครับตอนเป็นไงครับที่ผ่านมาสงกรานต์อ่างทองสนุกไหม
ใช่ค่ะ ค่ะใกล้ๆโอ้บอกเลยว่า ช่วง2ปีที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเงียบนิดนึงแต่คิดว่าปีนี้อาจจะต้องมีการแบบเตรียมตัวนิดนึงค่ะคิดว่าคนเนาะน่าจะ
ครับ อืม เออ
แบบว่าหลายปีแล้วอาจจะ
ใช่
คึกคักค่ะ
แบบ เก็บกดมานานนะครับปีนี้หลังโควิดผ่านไปสถานการณ์ดีขึ้นเราก็มาเล่นน้ำสงกรานต์กันตามประเพณีไทยกันเหมือนเดิมเอานะครับเข้าสู่ประเด็นของวันนี้นะครับว่าช่วงสงกรานต์นะครับเราก็จะให้ความสำคัญโดยเฉพาะประเพณีไทยนะครับแต่ช่วงนี้ก็มากับ
เก็บกดมานาน ค่ะ
เทศกาลสงกรานต์กับหน้าร้อนเนี่ยจะมาคู่กันนะครับเราเลยอยากจะแบบว่าเน้นไปเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กับเทศกาลสงกรานต์หรือช่วงหน้าร้อนเนี้ยเราควรดูแลสุขภาพด้วยศาสตร์แผนไทยอย่างไรบ้างครับตอนนี้ครับ
ต้องบอกว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยอย่างที่พี่เอกบอกว่ามาพร้อมอากาศที่ร้อนร้อนและร้อนจัดนะคะเพราะฉะนั้นร่างกายของเราเนี่ยพอเจออากาศที่ไปสุดในทางใดทางหนึ่งกันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ
อืม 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 อืม
พออากาศที่ร้อนขึ้นเนาะในทางการแพทย์แผนไทยเนี่ย
ครับผม
ก็คือเขาจะทำให้ธาตุในร่างกายเปลี่ยนแปลงไปนะคะโดยเฉพาะธาตุไฟค่ะที่จะกำเริบมากยิ่งขึ้น
ครับ อืม ร้อนอยู่แล้วก็จะร้อนมากขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่
และก็ต้องเฝ้าระวังมากขึ้น
ใช่ค่ะ
ครับ
พอธาตุไฟนะคะในร่างกายเนี่ยมีการกำเริบก็จะทำให้เกิดอาการต่างๆไม่ว่าจะเป็นเวียนศีรษะหน้ามืดนะคะหรือว่ารู้สึกอึดอัดไม่สบายตัวบางทีมันมีผลกระทบนอกจากร่างกายแล้วก็มีผลกระทบกับจิตใจด้วยนะคะ
อืม เออ ครับ เออ เออครับ
ร้อนมากๆก็เกิดอาการหงุดหงิด
เออ
หรือว่าแบบบางทีเราแบบอย่ามาใกล้อย่ามาใกล้ฉันอะไรเงี้ยมันเกิด <laughs> อันนี้บอกว่าไม่ได้เป็นหน้าร้อนหรอกเป็นทุกหน้าแต่เวลาอากาศร้อนขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นมากยิ่งขึ้น
<laughs> อันนี้ส่วนตัวหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ครับ ครับผม จะมากขึ้นคุณหมอธาตุอะไร
ค่ะ ธาตุน้ำค่ะ
ธาตุน้ำธาตุเดียวกับผมเลย
ใช่ค่ะ
<laughs> ครับ
มีอะไรที่คล้ายกันหลายอย่างเหมือนกัน
หลายอย่างเหมือนกัน <laughs> บุคลิกเขาบอกเลยธาตุน้ำเราจะเป็นอย่างเราอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ โอ้บุคลิก ใช่ไม่ถึง
ครับ
สวยและหล่อใช่ไหมคะ
ครับและที่สำคัญคุณหมออย่างช่วงหน้าร้อนเนี่ยตอนเนี้ยปัญหาที่ผมเห็นนะที่คนส่วนใหญ่เสียชีวิตก็หลายท่านอยู่ตอนนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับล่าสุดรู้สึกจะเป็นดาราหรือนักร้องอะไรเนี่ยนะครับที่เสียชีวิตด้วยโรคที่เขาบอกมากับความร้อนหรือ
ค่ะ
heat stroke ตรงเนี้ยอันนี้แผนไทยเราจะดูแลเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้อย่างไรบ้างครับ
ใช่ค่ะ ค่ะอย่างที่บอกนะคะว่า ทุกคนน่ะอาจจะรู้จัก
อืม
heat stroke มากขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของ
อืม
heat stroke เนี่ยมันก็ต้องมาระมัดระวังเพราะว่าอาจจะ
อืม
ใกล้ตัวเรามากยิ่งขึ้นเพราะอากาศเนี่ยมันร้อนร้อนมากยิ่งขึ้นก็เป็นปัจจัยที่ส่งเสริมทำให้เกิดอาการเหล่านี้ได้ค่ะ
ครับผม คุณหมอครับแต่มันเป็นจริงนะครับโดยส่วนตัวผมเนี่ยปีนี้ร้อนมากๆเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่ผ่านมาไปตีกอล์ฟแล้วก็อากาศร้อนๆอย่างเงี้ยรู้สึกอาการเหมือนจะ heat stroke เลย
อือหือ
นะครับตอนนี้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันแรงมากอ่ะตรงนี้การดูแลตรงนี้ก็ถือว่าสำคัญ
สำคัญค่ะ
สำคัญนะครับแล้วอย่างแผนไทยแหละเราจะดูแลยังไงที่แบบว่าเราจะหลีกเลี่ยงหรือว่าบรรเทาอาการตรงนี้ไปได้อะครับ
คือสำหรับ อย่างแรกเลยเราจะต้องดูแลธาตุในร่างกายของเราให้
อืม
มีความสมดุลในหน้าร้อนนะคะเราจะต้องปรับให้ร่างกายของเราเนี่ยมีความเย็นจากสมุนไพรรสเย็นนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำใบย่านาง
ครับผม อืม เออ เออ เออ
หรือว่าแตงโม
ครับ
หรือว่ากลุ่มอาหารที่เป็นตำลึงฟักแฟงพวกนี้ก็จะเป็น
อ๋อ
อาหารที่เป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็นรสเย็นหมดเลยค่ะ
คือที่คุณหมอกำลังบอกเนี่ยการดูแลสุขภาพเบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องฤดูร้อนเนี่ยใช้สมุนไพรที่เป็นรสเย็นหรือมีฤทธิ์เย็นตรงนี้ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ฟักแฟงแตงกวาอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะเบื้องต้น ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเพื่อมาปรับสมดุลร่างกายของเรา
อ๋อเน้นที่อาหารก่อน
ใช่ค่ะ
ถ้าเราทานอาหารตรงนี้ไปแล้วก็จะสุขภาพร่างกายความร้อนในร่างกายก็จะลดลง
ใช่ค่ะ
อย่างที่เราผ่านมาเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเรื่องข้าวแช่
อ่าค่ะ
นะครับคนก็ได้รับการตอบรับเป็นที่อย่างดีเลยอันนี้ก็เหมาะที่จะทานหน้าร้อนเช่นกัน
ค่ะ เหมาะที่จะทานในหน้าร้อนมากๆค่ะ
โอ้อันนี้ก็ถือว่าเป็นการดูแลสุขภาพในเบื้องต้นด้วยศาสตร์แผนไทยโดยใช้สมุนไพรหรือว่าผลไม้
ค่ะ
รวมถึงอาหารนะครับเข้ามาดูแลตรงนี้ก็จะช่วยท่านได้นะครับให้ดูแลสุขภาพ
ใช่ค่ะ
เป็นอย่างดีในช่วงฤดูร้อนตรงนี้คลายร้อนได้ด้วยนะครับเอาละครับตอนนี้แหละครับที่สำคัญนะครับ
ค่ะช่วยคลายร้อนได้ ค่ะ
ช่วงนี้สงกรานต์นะครับฤดูร้อนอีกคนจะนิยมเดินทางกลับซะส่วนใหญ่กลับภูมิลำเนาคุณหมอปอก็กลับที่บ้านที่อ่างทองเอาละครับทราบมาว่าในวันนี้เรามียาสมุนไพรหรืออะไรที่อยากจะแนะนำให้กับประชาชนพกติดตัวติดรถช่วงเดินทางไกลตอนนี้ครับมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ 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 อ่า ค่ะ ต้องบอกเลยว่าอย่างแรกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะพื้นฐานที่
อืม
อาจจะมีกันแล้วเนาะแต่อาจจะต้องอย่าลืมต้องพกติดไว้เลยนะคะก็คือยาหอมเทพจิตค่ะ
ครับ เออ ยาหอมเทพจิต
ใช่ค่ะยาหอมเทพจิตเนี่ยถ้าถามว่าเอ๊ะมันเหมาะกับหน้าร้อนเหมาะกับช่วงอากาศนี้ยังไงนะคะคือยาหอมเทพจิตเนี่ยจะเป็นยาหอมนะคะที่มี
อือหือ เออ
ฤทธิ์เย็นเนาะจะออกไปทางรสเย็นๆนะคะจะช่วยในเรื่องของบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะแก้อ่อนเพลียนะคะแล้วก็ในตำรับยาหอมเทพจิตเนี่ยส่วนที่เป็นส่วนประกอบหลักนะคะก็คือดอกมะลิแล้วก็เป็นสมุนไพรรสหอมเย็นต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกเกสรดอกบัวหลวงพิกุลบุญนาคนะคะพวกนี้ก็คือเป็นรสหอมเย็นนะคะ
ครับ อืม อืม ครับผม อืม อ่า อืม อ๋อ
จะช่วยในเรื่องของการแก้อาการอ่อนเพลียบำรุงหัวใจนะคะ
อืม อืม
แก้ กระหายน้ำได้นะคะก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสดชื่น
ครับ ถึงเขาบอกว่าเป็นเทพจิตนะครับเทพของจิตใจ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช
ตรง่นี้เลยเกี่ยวกับช่วงตำรับยาต่างๆที่มีฤทธิ์เย็นตรงนี้ก็ช่วยได้
ใช่ค่ะ
อาการที่คุณหมอบอกมานี่มันจะเกิดขึ้นเดินทางผมก็เป็นนะอย่างอาการอย่างเนี้ยถ้าสมมติมีอาการอย่างนี้เราทานได้เลยไหม
ทานได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นอาการวิงเวียนศีรษะในระหว่างการขับรถนั่งรถนะคะบางทีหลังเราไม่ได้อยู่บนรถตลอดเวลาบางทีลงไปข้างล่างเจออากาศที่ร้อน
ครับผม อืม อืม
อาการที่เราบอกไปฮีทสโตรกก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อมีอาการหรือว่าเริ่มที่จะมีความวิงเวียนศีรษะรีบเอายาหอมมากินก่อนนะคะ
อ่า ครับผม คุณหมอครับเรื่องยาหอมก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราย้ำเตือนกันมาตลอดนะครับวันนี้ก็รู้สึกจะมีตัวอย่างยาหอมให้โชว์เหมือนกันบางท่านอยากจะรู้ครับว่าการกินยาหอมหรือรับประทานยาหอมที่ถูกวิธีเนี่ยครับคุณหมอปอเราจะรับประทานยังไงให้แบบว่ามีฤทธิ์และก็สรรพคุณที่ดีที่สุดในการรับประทานตรงนี้
ค่ะ ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ ค่ะ ต้องบอกว่าในปัจจุบันเนี่ยค่ะยาหอมเนี่ยเราเจอทุกรูปแบบเลยเม็ดแคปซูลหรือว่าเป็นผงแต่วิธีการรับประทานที่ดีที่สุดเราบอกทุกครั้งเลยก็คือ
ครับผม อืม <laughs>
การใช้นะคะน้ำอุ่นนะคะหรือว่าชงกินกับน้ำอุ่นเพื่อที่จะได้
อ่า อ่า
รสเนี่ยทั้งกลิ่น นะคะลองพี่เอกลองดมดูนะคะเราจะรู้สึกว่าตอนที่เรากำลังจะกินหรือยังไม่ต้องกินเนี่ยดมค่ะเราก็จะได้รับรส
อ่ะ ได้เลยครับ อืม
แล้วก็ช่วยในเรื่องของการดูดซึมเนาะมันก็จะดีมากกว่า
คุณหมออันนี้เป็นน้ำอุ่นใช่ไหม
ใช่ต้องใช้น้ำอุ่นค่ะ
คือเราต้องใช้น้ำอุ่นผสมกับยาหอมใช่ไหมครับถึงจะได้สรรพคุณที่ดี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เนี่ยรู้สึกอุ่นๆมือเลยตรงนี้และที่สำคัญผมว่าฤทธิ์เขาออกมาในกลิ่นที่คุณหมอบอกมาเนี่ย
ค่ะ เรารู้สึกสดชื่น
ยังไม่ทานนะยังไม่ทันทานนะผมรู้สึกว่าพอดมปื๊ดเข้าไปเนี่ยนะครับเมื่อกี้ผมสูดเต็มๆเลยนะครับรู้สึกว่ามันขึ้นไปที่สมองแล้วรู้สึกว่าเอ้ยสมองเราปลอดโปร่งขึ้นนะอันนี้ผมไม่ได้ผมคิดไปเองนะเพราะว่าเรา
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
สัมผัสจากท่านผู้ชมครับผมอยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยสัมผัสกลิ่นเหมือนผมตรงเนี้ย
บลูทูธกลิ่นไปได้ไหมอุ้ยบลูทูธกลิ่นดูโบราณมากเลย
ลองดู อยากจะได้กลิ่นเลยเนี่ยว่าตำรับยาไทยโดยเฉพาะยาหอมเนี่ยเขาบอกเป็นราชาของยาสมุนไพรตรงเนี้ย
<laughs> ค่ะ ค่ะ
มีสรรพคุณจริงๆเลยเดี๋ยวผมสัญญาว่าจบรายการจะกระดกอึกหนึ่งเลยก่อนรับประทานอาหารตรงนี้นะครับเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนที่คุณหมอบอกเราก็รู้สึกยังอยู่ในห้องแอร์
ใช่ ค่ะ
อากาศบางทีก็ไม่ทั่วถึงเนาะตอนนี้นะเราก็แบบรู้สึกกระวนกระวายเหมือนกันตรงนี้
ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าคือเราอะได้ทั้งแบบอึกแรกอะเราก็รู้สึกแบบว่าปลอดโปร่งมากยิ่งขึ้นแล้วก็
อืม เออ
ความแบบว่าความรู้สึกที่สวิงสวายพี่เข้าใจคำนี้ไหมคะ
เออ สวิงสวาย
ใช่ค่ะ
คือเคยได้ยินมานะครับแต่คือนิยามให้ฟังนิดนึงว่า
อ่า
ความเข้าใจผมนึกว่าสวิงสวายเหมือนอาการไม่เสมอต้นเสมอปลายอาจจะแบบว่า
อ่า
เหมือนร่างกายมันแบบว่าแปรปรวนประมาณนี้ไหม
ใช่ค่ะจะรู้สึกเหมือนประมาณแบบวิววิว
เออ
ใจวิวใจสั่นรู้สึก มึนๆอะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งยาหอมเนี่ยก็จะช่วยบรรเทาอาการเหล่านี้ได้ค่ะ
ครับ อ่า โอ้โหสมมติขับรถไปนานมีอาการอย่างที่บอกอะนะครับ
ค่ะ
กระดกยาหอมได้เลย
ใช่เพราะบางทีมันตาล้าด้วย
ผสมน้ำอุ่นเตรียมน้ำอุ่นไป
ใช่ค่ะ
ผสมกินได้เลยและสุดสดชื่นขึ้นเลย
ใช่ค่ะ ดีขึ้น
แนะนำนะครับท่านผู้ชมครับทำตามพกติดรถติดตัวไว้นะครับเอาละครับอีกตัวหนึ่งคืออะไรครับ
ค่ะ ค่ะ สำหรับยารับประทานเนาะก็มีแล้วยาหอมต่อมาค่ะก็คือเป็นยาดมค่ะยาดมสมุนไพรยาดมสมุนไพรเนี่ยก็จะช่วยให้เราอะค่ะสดชื่นตื่นตัววิงเวียนศีรษะหรือว่าจริงๆแล้วสรรพคุณก็จะคล้ายคลึงกันแต่ว่าเจ้ายาหอมยาดมสมุนไพรเนี่ยเปิดปุ๊บสูดปั๊บก็จะรู้สึก
อืมอืม ครับ อืม ครับ เออ
ชื่นใจขึ้นมาเลยค่ะ
อันนี้หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับแต่ละสูตรเขาก็ทำต่างกันแต่เขาก็จะเน้นสมุนไพรเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าสมุนไพรส่วนใหญ่ในยาดมสมุนไพรนะคะก็จะมี
ตรงนี้
น้ำมันหอมระเหยเป็นส่วนประกอบนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกก้านพลูดอกจันดอกจันพวกกระวานอย่างเงี้ยค่ะ
เออ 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 ครับ
เวลาเราดมก็จะรู้สึกสดชื่นเวลาร้อนๆอย่างเงี้ยค่ะถึงเราจะเก็บไว้บนรถเนี่ยมันอบอยู่ข้างในเนี่ยกลิ่นพอเปิดปุ๊บกลิ่นมันก็จะ
ครับผม อืม อ่า อ๋อ ไม่ระเหยไปไหนแค่ปิดฝาให้แน่น
ใช่กลิ่นมันก็จะ ใช่ค่ะ
ครับกลิ่นก็อยู่ในนั้นแหละ
ใช่ค่ะ
ขับรถอยู่
ใช้ได้ดีเลยค่ะ
นั่งรถอยู่เวียนหัว เอามาดมได้เลยช่วยได้เลยตรงนี้เอาโหอันนี้ต้องบอกว่าวิเศษมากเอาละครับมีอีกใช่ไหมครับคุณหมอครับ
สักปืดหนึ่ง ใช่ค่ะ กินดมแล้วก็ต้องมีทาไหมคะ
เออ มีทาด้วยโอ้โหวันนี้ครบสูตร
ใช่ค่ะ อย่างอีกต่อมาก็คือ
ครับ
เป็นพิมพ์เสนน้ำ
เออ
ทั้งดมทั้งทา
ที่เป็นใสๆนะที่เหมือนกับเดี๋ยวนี้เขาทำมาเป็นลูกกลิ้งนะแล้วเอามากลิ้งแล้วก็
ใช่ค่ะ ใช่จะทำเป็นลูกกลิ้ง
เอามาดมโอ้ชื่นใจใช่อันนั้นไหมครับโอ้โหครับ
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่า ในพิมพ์เสนน้ำนะคะก็จะประกอบไปด้วยการบูนเนาะเมนทอนนะคะแล้วก็พิมพ์เสน
อืม ครับ
ซึ่งเวลาที่เราใช้เนี่ยพอกระทบผิวหนังปุ๊บเราก็จะรู้สึกเย็นก็จะทำให้เราสดชื่นตื่นตัวได้ค่ะ
อ่า เออพิมเสนนี่ส่วนใหญ่เขาเอามาทาที่ไหนครับที่จมูกไหมหรือยังไง
จะ ทาจะทากระหม่อมหรือทา
อืม
บริเวณจมูกแต่ว่าต้องระวังนิดนึงนะคะบางทีพอเข้าไปในส่วนของระบบทางเดินหายใจบางครั้งมันเป็นเยื่อบุอ่อนๆก็อาจจะระคายเคืองได้ค่ะ
อืมอืมครับ อ๋อ ครับ เน้นที่ในจุดที่แบบว่าไม่ละเอียดอ่อนไม่อ่อนมากนะครับก็
ใช่ค่ะบางคนแบบยัดเข้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็แบบว่าอาจจะระคายเคืองได้ค่ะ
<laughs> อ๋อ อ๋อโอ้โหยัดแรงไปบรรจุก็เพราะไม่ใช่ครับแค่พาแค่ปลายจมูกเนอะอ๋อ
มัน <laughs> ส่งเสริมเข้าไปข้างในไม่ต้องค่ะ
<laughs> แล้วก็ทาที่ศีรษะตรงนี้
กระหม่อมบางๆใช่ค่ะ
แค่นี้พอละกลิ่นเขาก็จะช่วยเหมือนอโรมาเนอะทำให้เราสดชื่น
ใช่ค่ะ แล้วก็แบบอาจจะช่วยเรื่องของ คลายเคล็ดยอกอะไรอย่างนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ
อ๋อโอ้อันนี้ก็ถือว่าโอ้โหสรรพคุณยาไทยมีอีกไหมครับคุณหมอผมตื่นเต้นแล้วเนี่ย
ค่ะนอกจากจะยาทั้ง3ชนิดนะคะก็คือ
ครับ
ภูมิปัญญาพื้นบ้านไทยคลายร้อน
เออ ครับผม
ด้วยน้ำลอยดอกไม้ค่ะ
น้ำลอยดอกไม้
ใช่
ทำไมถึงต้องลอยดอกไม้
เพราะว่านะคะกลิ่นของดอกไม้ไทยเรานะคะส่วนใหญ่เนี่ยที่เราเห็นเลยตามทั่วไปก็จะใช้เป็นดอกมะลิค่ะ
ครับผม อืม ครับ
ก็จะช่วยในเรื่องของแก้อาการอ่อนเพลียช่วยบำรุงหัวใจแล้วก็ช่วยคลายร้อนได้ค่ะ
เออ อ๋อถึงว่าอย่างเราพูดกันเรื่องข้าวแช่ที่ผ่านมาก็มีน้ำลอยดอกมะลิเหมือนกันอันนี้ก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่แบบว่าภูมิปัญญาบรรพบุรุษเนาะที่แบบว่าทำให้กลิ่นเนี่ยแล้วก็สดชื่นตรงนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่ก่อนนะคะเราไม่มีตู้เย็น
ครับ
เราไม่มีน้ำแข็งเนาะเราก็คนไทยเนี่ยจะใส่น้ำลงไปในโอ่งนะคะแล้วก็จะใช้ดอกมะลิเนี่ยไปลอยพอข้ามคืนนะคะ
ครับผม อืม อ๋อ
กลิ่นของเขาเนี่ยก็จะอบอวนอยู่ในน้ำที่ในโอ่งอะค่ะก็ทำให้สดชื่นโดยที่แบบไม่ต้องทานน้ำเย็นเลยไม่ต้องดื่มน้ำเย็นเลย
เออ ครับ ผมเคยทานนะนานมาละตอนเด็กๆน้ำลอยดอกมะลิเนี่ยเนาะอย่างที่
ค่ะ ค่ะ
หมอปอบอกงั้นน้ำในโอ่งสมัยก่อนบ้านคุณยายอยู่นครปฐมนะครับทานน้ำในโอ่งแล้วมาผสมลอยดอกมะลิแต่สมัยเนี้ยเขาบอกว่าอากาศเราเริ่มแบบว่าไม่ค่อยดีละก็เลยไม่นิยมที่เป็นอย่างนี้
ค่ะ อืม อืม ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นน้ำฝนเนาะแต่ก่อนจะต้องฝนแล้วก็เอามาใส่ไว้ในโอ่งดินความเย็นปัจจุบันก็มี
เออ ครับ เออ แต่ถ้าเป็นน้ำใส่ในขวดพลาสติกหรืออะไรที่เราซื้อกันตามท้องตลาดทั่วไปเอามาลอยดอกมะลิอย่างนี้ได้ด้วยไหม
<laughs> ค่ะ ได้เช่นเดียวกันค่ะ
อ๋อเราก็มาประยุกต์ได้เนาะตรงนี้
ใช่แต่ว่าสิ่งที่เรากังวลนะคะอาจจะไม่ใช่ที่มาของน้ำแต่จะต้องเป็นที่มาของดอกมะลิค่ะ
ครับ อ๋อฉีดยาฆ่าแมลง
ใช่ค่ะบางทีเนาะ
อืม
อาจจะไม่ทราบที่มาว่าเอ๊ะมัน
อืม
ปลอดภัยมันปลอดสารหรือเปล่านะคะก็แนะนำปลูกเองต้นเล็กๆอย่างปออยู่คอนโดอย่างเงี้ยค่ะเราก็ปลูกหลังห้องเขาก็ออกดอกดีเหมือนกันค่ะ
อ๋อครับผม อืม อ๋ออย่างนี้แนะนำให้ปลูกเองดีกว่าที่บ้านเนาะ
ใช่ค่ะเพื่อความปลอดภัย
มีพื้นที่ก็ปลูกไว้รองรับหน้าร้อนดอกมะลินะครับวันแม่ก็เอาไปไหว้แม่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับช่วงฤดูร้อนก็เอา
มาลอย
มาลอยในดอกในน้ำรับประทานชื่นใจช่วงเทศกาล
ชื่นใจค่ะ
ตรงนี้นะครับเอาเลยครับท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าสาระต่างๆความรู้มากมายเลยนะครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับเดินทางสงกรานต์ปีนี้ท่านจะต้องพกอะไรบ้างอีกสักครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ ย้ำอีกทีเนาะก็มียาหอมเทพจิตนะคะยาดมสมุนไพรนะคะแล้วก็พิมเสนน้ำนะคะ
ครับ อืม เออ โอ้ท่านก็จะแบบว่าบอกว่าอยู่ในรถได้นานๆเลยเพราะรถติดแน่นอนนะครับเออ
ค่ะสดชื่นใช่ค่ะยังไงก็ต้องใช้อาจจะใช้เวลาเดินทางมากกว่าช่วงปกติอยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะเป็น
อืม ใช่ต้องเผื่อไว้ด้วยเนาะ
ค่ะ
ครับแล้วก็ที่สำคัญเตรียมยาไทยพกติดตัวติดรถเอาไว้เอาละครับช่วงสุดท้ายของรายการครับคุณหมอครับอยากจะฝากอะไรนะครับให้กับท่านผู้ชมที่ชมรายการซีสอยู่ณขณะนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะต้องเน้นย้ำอีกครั้งนะคะในการดูแลสุขภาพตัวเองในช่วงร้อนไม่ว่าจะเป็นสุขภาพของเราสุขภาพของคนในครอบครัวนะคะอาจจะทำกิจกรรมเพลินๆกลางแดดอย่างเงี้ยอาจจะต้องลดลงนะคะไม่ใช่แบบอุ๊ยนิดนึงปลูกผักปลูกหญ้าอยู่อาจจะต้อง
อืม อืม ครับ เออ
มีการดูว่าถ้าเริ่มร้อนแล้วหรือว่าเริ่มไม่ไหวอย่างเงี้ยอย่าไปนานเนาะเพราะว่าแดดมันแรงมากนะคะ
อืม ครับ ต้องเข้าที่ร่มเลย
ใช่ค่ะ
ทานน้ำทานอะไรเนาะ
ใช่ น้ำนะคะอย่าให้ขาดนะคะต้องดื่มน้ำให้เพียงพออย่าให้ร่างกายเกิดสภาวะที่ขาดน้ำแล้วก็สวมใส่เสื้อผ้านะคะที่สบายปลอดโปร่งระบายอากาศได้ดีนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอโดยเฉพาะก่อนการเดินทางค่ะเรื่องการนอนเนี่ยสำคัญมากๆเลยค่ะพี่
อืม เออ ครับ เออ เออ ครับเอาละครับเอาละครับทั้งหมดนะครับก็คือข้อแนะนำในการดูแลสุขภาพนะครับให้ท่านเที่ยวสงกรานต์ปลอดภัยนะครับและที่สำคัญพกยาไทยคลายร้อนนะครับขอให้ทุกท่านนะครับเดินทางกลับภูมิลำเนาโดยสวัสดิภาพนะครับแล้วก็ทั้งไปทั้งกลับนะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับกับข้อแนะนำดีๆจากคุณหมอปอนะครับวันนี้นะครับผมทั้งสองคนต้องขอลาไปก่อนกลับมาพบกับรายการ
ค่ะ
Seed Channel ได้ใหม่ในวันอังคารหน้านะครับวันนี้นะครับเราสองคนต้องขอลาและขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านที่คลานคลึกครื้นเริ่มสงกรานต์กันละพอฝันชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเคยมาคือแม้ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เอาเชิญน้อง